ให้เสียงภาษาไทยโดย เจ้าของแนวเนี่ยแหละ ไม่มีใครช่วยกูเลย
พันตูดไว้ให้ข้าซะ
โอ้ย เย็ดแมมไอ้สัส
ได้โปรดเจ้ามนุษย์ เอาตูดของข้าไป
ข้าเป็นคนดีข้าจะไม่ตุ๋ยเจ้า
จริงเหรอเจ้ามนุษย์ ข้ารู้สึกดีใจยิ่งนัก ยาลาไนก้า
แจ๊ะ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 
เออกูดัดเสียงตั้งนานรีบตายไปไหนวะ
แบะ
ชิบหายแล้วพ่อกู
ข้าเคยบอกเจ้าแล้ว
ว่าไม่ตุยก็ถูกตุย
ฮ่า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 
กูซื้อมาตั้ง219 บาท
หวัดดี ฉันเอง ฟาวี่ ฟาวี่เดอะ
พอง
เย็ดแมม
กูจะลบเกมนี้ทิ้งแล้วไม่คืนตังค์ให้คนเล่น
ไม่มีทางกูจะสู้กับมึง
เออ เด็กกระโปรงอย่างแกนี่จะสู้กับฉันจริงๆเหรอ
แกมันเด็กโง่
แหละ นี่กูคนนะเว้ยไม่ใช่ขี้หมา เหยียบซะแบนเลย
ปิดเกมซะ
<laughs> มันตลกไหม219 บาทกูไอ้สัส ช่วยกูทีช่วยกูหน่อยไอ้สัส ไปช่วยเธอ ไปช่วยเธอไปเราต้องไปช่วยเธอไปช่วยเธอกูพูดไปทางขาดคำกูกลายเป็นขี้อีกแล้วไอ้นี่ไกมันคือไวอาก้าสุดพิเศษที่นี่ขึ้นเลยหนึ่งแจ๊
เออ แก โอ้ยโปอมตะ
เย็ดแมมห้องใจ
เจ้าฆ่าข้าไม่ได้หรอก ข้าเป็นเทพเจ้า ข้ามีโอเวอร์วอร์ด
เฮ้ยกูที
อะไร ไม่นะ จะใช้ตังกู
ฉันไม่ต้องการตังของแก ตอนแหลกระเป๋ากูเบาแล้ว จริง อย่าตอนแหลจริง
มึงเอาตังกูคืนมา
ไม่
กูฟ้องแม่แน่
ต้นไม้บ้านพ่อมึงเดินได้เย่
อย่าเพิ่งใจร้อนไป
เย่ กูเล่นจบแล้ว
ต้องไปพบกับเพื่อนคนอื่นๆอีกมากมายเพื่อที่จะได้สู่เอนดิ้ง
กูไม่เล่นละไอ้หำ